สวัสดีครับ ผมโค้ชรุ่งโรจน์ สว่างศรีปัจจุบันนะครับทำงานที่ บี จี พี ยู ในส่วนงานของ Academy ครับผม ผมได้รับหน้าที่ในการคัดเลือกตำแหน่งกองหลัง ในรายการ ALTV Football Star Camp สองพันยี่สิบสาม ในตำแหน่งกองหลังนะครับ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบก็คือการป้องกันประตูนะครับ ก่อนที่ฟุตบอลนะครับจะมาถึง goalkeeper ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแบ็คขวาเซนเตอร์หรือแบ็คซ้ายนะครับ มันก็มีวิธีการเล่นนะวิธีการป้องกันของตำแหน่งกองหลังในแต่ละบุคคล ไม่จำเป็นต้องรูปร่างสูงใหญ่ แต่สิ่งแรกเลยก็ต้องตั้งใจในการฝึกซ้อมก่อน ผมมี ห้า รูปแบบนะครับ ที่จะใช้ในการคัดเลือกน้องๆนะครับ ที่จะเจอกันในวันที่ สิบสี่ ตุลานะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคในการป้องกันในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกเท้า ลูกกลางอากาศ รูปแบบที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเล่น หนึ่งหนึ่ง individual แต่จุดประสงค์หลักก็คือการ intercept ฟุตบอล การเข้าถึงฟุตบอลก่อน รูปแบบที่สามก็จะเป็นการฝึกในส่วนของ วัน วี วัน นะครับ แต่ว่าเป็นการแย่งบอลแย่งชิงก่อนที่จะเข้าไปทำประตู รูปแบบที่สี่เป็นของกรุ๊ปและเป็นกรุ๊ป สองสอง ก็จะมีการ cover แล้วก็เข้าแย่งชิงฟุตบอล สุดท้ายจะเป็นของกรุ๊ปกองหลังจะยืน line up ก็คือ สี่ คนเลยนะครับ จะเป็น สี่ วี สาม นี่คือ ห้า รูปแบบที่โค้ชใช้ในการคัดเลือกในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมในรายการ ALTV Football Star Camp สองพันยี่สิบสาม แล้วเจอกันครับน้องๆ